สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนึงนะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่สามของผมแล้ว วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของเอ่อ ยุคใหม่นะฮะ แล้วก็คำทำนายโบราณที่เคยมี เราลองมาดูกันนะฮะ คำทำนายแรกนะฮะ จะมีการบอกว่าจะเกิดเหตุใหญ่ให้เห็นได้ชัด นารีขี่ม้าขาวจะปรากฏตัว อีกหนึ่งคำทำนายนะฮะ เป็นกลอนกล่าวไว้ว่าผู้มีบุญมีเดชจะสูญสิ้น ความระทมจะถมทับจะมีหนึ่งนารีขี่ม้าขาวควงคทามุ่งสู่ดาวสร้างความหวัง ศิวิไลจะบังเกิดในสยามจะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ ทั้งสองคำทำนายเนี่ยก็พูดเหมือนกันนะครับผม เราลองมาดูอีกคำทำนายหนึ่งนะฮะ ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเมื่อพระศรีอานมาปรากฏ อีกหนึ่งคำทำนายนะครับ เบื้องบนเตรียมคัดคนชำระกรรมหนัก ยุครอยต่อพระโพธิสัตว์เตรียมคัดคนเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ ตรงนี้เองเนี่ยก็ตรงกับเรื่องของยุคที่เราจะคุยกันวันนี้นะฮะ อีกหนึ่งคำทำนายนะครับผม คนที่เกิดยุคพระศรีอารี จะบรรลุธรรมง่ายจริงหรือไม่ และพระศรีอารีเป็นหญิงดวงจิตจัดสรรมาเกิด ครับจากคำทำนายเนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่ามีการพูดกันถึงเรื่อง สามสี่ เรื่องที่เอ่อค่อนข้างที่จะตรงกันเอ่อจากการทำนายของเกจิอาจารย์หลายๆท่าน เรื่องแรกก็คือณช่วงเวลาเนี้ย เอ่อมันเป็นช่วงเวลาของการที่เราก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งไม่ว่าจะเรียกว่ายุคพระศรีอานหรือว่ายุคชาววิไลตามคำทำนายกันนะฮะ แล้วก็เรื่องที่สองที่มีการพูดถึงเลยเนี่ยก็เอ่อพูดถึงเรื่องของการคัดแยกหรือคัดสรรพลังงานของคน นะฮะซึ่งพลังงานที่พูดก็คือเรื่องของสภาวะจิต แล้วก็เรื่องที่สามสำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของคำว่านาลีขี่ม้าขาว จะขึ้นมาเป็นผู้นำนะฮะซึ่งคำว่านาลีขี่ม้าขาวเนี่ยสังคมเองเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะความหมายเนี่ยของคำว่านาลีขี่ม้าขาวเนี่ย มันกลับหมายถึงว่า เป็น พลังงาน เพศหญิงหรือพลังงานหญิง หรือพลังงานเฟมินีนหรือพลังงานแม่ขึ้นมาเป็นผู้นำสังคม นะเออซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสังคมเราเนี่ยถูก นำ หรือถูกมีผู้นำที่บริหารหรือว่าเป็นผู้นำด้วยการใช้พลังงานหยางเป็นหลักหรือพลังงานมัสคิลีนหรือพลังงานพ่อ ซึ่ง เอ่อพลังงานหยางเนี่ยหรือพลังงานมัสคิลีนเนี่ยจะมีสภาวะที่ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ปกป้องมีความแข็งแกร่ง ต่อสู้รบ ออกรบนะเป็นพลังงานของนักรบเป็นพลังงานพ่อพลังงานชายนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยข้อเสียของพลังงานหยางเนี่ย ก็คือถ้ามีเยอะไปเนี่ย มันก็จะมีมีอีโก้มีอัตตาตัวคูของตัวกูของกูยึดมั่นถือมั่น จะสังเกตว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ผู้นำของพวกเราเนี่ยใช้พลังงานหยาง มันก็เกิดสภาวะที่ลบลาฆ่าฟันกันมาตั้งแต่ยุคโรมันยุคจีนหรือว่ายุคปัจจุบันเองก็จะมีการยิงจรวดกันนะฮะถล่มกัน ฆ่าฟันกัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการทำลายพื้นผิวโลกแล้วก็ทำลายดวงจิตทำลายชีวิตต่างๆที่ลงมา เอ่อศึกษา เพื่อยกระดับจิตวิญญาณในโลกนี้เลยเลยทำให้มีดวงจิตติดอยู่ในโลกนี้เยอะมากเลยนะฮะที่ไม่สามารถกลับบ้านได้ นะครับผมส่วน พลังงานหยินหรือ คำว่านารีขี่ม้าขาวขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย ก็มีความหมายว่าพลังงานหยินหรือพลังงานแม่ ซึ่งมีสภาวะมีความรักไร้เงื่อนไข รักในทุกสรรพสิ่งมีความเมตตามีความอ่อนโยนมีแรงดึงดูดแล้วก็มีการกำเนิด ซึ่ง มีข้อเสียของพลังงานก็คือบางทีก็ต้องการการปกป้องนะฮะถ้าเกิดเป็นพลังงานหยินที่เสียนะฮะแล้วก็หรือว่ามีการด้อยค่าตัวเองต้องการความรักโหยหาความรัก นะแปลว่าอะไรแปลว่าในยุคใหม่เนี่ยไม่คำว่านารีขี่ม้าขาวไม่ได้แปลว่าผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำแต่แปลว่าผู้นำที่จะขึ้นมา ปกครองบ้านเมืองในอนาคตเนี่ยจะใช้พลังงาน หยินหรือพลังงานเฟมินีน ในการนำซึ่งพลังงานนี้มันไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องเอ่อไปอยู่ในร่างกายของเพศหญิงอย่างเดียวนะฮะผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะมีพลังงานเฟมินีนหรือพลังงานหยินในตัวเองได้ นะฮะเอ่อตรงนี้เองเนี่ยเท่ากับว่าในอนาคตเนี่ยการปกครองเหล่านี้ก็จะลดอัตราการฆ่าฟันกันนะฮะก็จะเราก็จะปกครองโลกใบนี้กันด้วยความรักความเมตตาความอบอุ่น นะฮะซึ่งทั้งสองพลังงานเองเนี่ยก็ก็จะเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้นะฮะไม่จำกัดเพศสภาพว่าจะจะต้องอยู่ในเพศใด นะฮะก็สังก็มีความคาดหวังว่าในยุคใหม่เนี่ย สังคมก็จะ อยู่กันด้วยความรักความเมตตาส่วนคำว่าการคัดพลังงานคน ออกเนี่ยมันก็ตรงกับที่ช่วงนี้เองเนี่ยหลายๆท่านก็จะ ascension ได้ว่าจะมีภัยพิบัติก็ดีอะไรก็ดีมาล้างดวงจิตหรือว่าดวงจิตที่อยู่ในมิติที่สี่เนี่ยก็จะถูกแยกออกไป นะคนก็จะภัยพิบัติก็จะสามจะล้างดวงจิตออกไปจากโลกจำนวนหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อให้สมดุลในโลกกลับมาเพราะจากการที่มีพลังงานอย่างเยอะๆเนี่ยเราก็ขุดเจาะระเบิดกันจนกระทั่งว่าโลกเราเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะเสียสมดุล การกลับขั้วของพลังงานรอบนี้ ก็จะทำให้รูปแบบของ จิตใจของคนในโลกเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะฮะก็จะมีคำคำคำทำนายอีกอันนึงที่บอกว่าเอ่อในโลกโลกยุคพระศรีอานเนี่ย ผู้คนจะบรรลุธรรมกันมากขึ้น นะฮะซึ่งมันก็จะตรงกันกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าช่วงนี้เองเนี่ยก็จะมีการ ascension จักรวาลก็จะส่งพลังลงมาพวกเราก็หลายๆท่านก็ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่สภาวะ Dark Night of the Soul หรือว่าการเข้าสู่สภาวะที่เอ่อจะต้องโดนกระเทาะอัตตากันอย่างหนักพวกนี้ฮะเป็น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 กลไกของของการปรับตัวของโลกเราแล้วก็ทางจิตวิญญาณที่มีอยู่นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเอ่อ พวกเราทุกคนเนี่ยเอ่อที่ได้รับความรู้ในเรื่องของหยินหยางแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากการปรับคิดในการที่จะปรับสภาวะจิตใจของเราเองเนี่ยให้มันมีความสมดุลนะฮะ ในหยินกับหยางทีนี้ความสมดุลของพลังงานหยินกับพลังงานพลังงานหยางในใจเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงผมเปรียบเทียบแบบนี้นะครับเอ่อสมมุติเราเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยการจะบินขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยหรือบินขึ้นไปบนฟ้าได้เนี่ย ปีกสองข้างเนี่ย จะต้องมีความสมดุล นะฮะถ้าปีกด้านใดด้านหนึ่งเอียงเนี่ยเครื่องบินก็จะเอียงถูกไหมฮะมันก็จะบินวน วนอยู่ที่เดิมไม่สามารถที่จะบินทะยานขึ้นไปบนบนท้องฟ้าได้เหมือนกันครับผมหากว่าจิตใจของคนเราเนี่ย เอ่อมีความไม่สมดุลมีพลังงานหยางมากเกินไป มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอีโก้อัตตาหรือมีพลังงานหยินมากเกินไปเราก็จะโหยหาความรักนะมันก็เกิดความไม่สมดุลถ้าเกิดเรามีพลังงานหยินมากเกินไปเราก็ต้องฝึกที่จะมีเอ่อมีมีพลังงานหยางให้มากขึ้นก็คือต้องเข้มแข็งขึ้นปีกทั้งสองข้างก็จะสามารถที่จะบินขึ้นไปบนฟ้าได้การที่เครื่องบินบินบินไปบนฟ้าเนี่ยผมก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยยกระดับจิตใจเราจากความถี่จากความถี่ที่อยู่ต่ำๆนะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคลิปนะคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาพูดกันถึงเรื่องความถี่ในจิตมนุษย์นะฮะว่าในความถี่ระดับต่ำๆเนี่ยมีสภาวะเป็นยังไงความถี่ระดับสูงๆขึ้นไปเนี่ยมีสภาวะเป็นยังไงนะฮะซึ่งตอนเนี้ยถ้าจิตใจเราเนี่ยมีสมดุลพลังงานที่ดีหยินกับหยางที่ดีเนี่ยเราก็จะสามารถชิปจิตของเราขึ้นไปบน มิติหรือว่าขึ้นไปบนความถี่ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆได้นะฮะอันเนี้ยคือความสำคัญของการสมดุลพลังงานหยินและหยางนะซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยเอ่อองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย มันตกผลึกระดับหนึ่งละนะฮะเหมือนเหมือนกับเหมือนกับเอ่อเรื่องของศาสนาเนี่ยมนุษย์ก็เริ่มตกผลึกกันละดึงเอาข้อดีของแต่ละศาสนาเอามาแล้วก็มาปฏิบัติกัน องค์ความรู้เรื่องของพลังงานหยินหยางเองเนี่ยณวันนี้ก็เริ่มตกผลึกเอ่อซึ่งทางผมเองเนี่ยก็ได้คลุกคลีอยู่ในเอ่อศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะฮะ แล้วก็เอ่อคลุกคลีอยู่ใน ศาสตร์ของโหราศาสตร์ซึ่งในฮวงจุ้ยเองเนี่ยก็มีการพูดถึงนะว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการก้าวเข้าสู่ยุคที่ยุคที่เก้า ทางฮวงจุ้ยปกติก็จะบอกว่าเข้าเข้าสู่ยุคยุคฮวงฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะฮะก็จะพูดถึงเรื่องการก้าวเข้าสู่ยุคเก้าฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำก็พูดถึงเรื่องการก้าวเข้าสู่ยุคเก้าซึ่งเป็นยุคของไฟนะฮะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็มีการพูดถึงการพระรหัสจักรที่เข้าสู่ราศีมีนแล้วก็จะสถิตอยู่ตรงเนี้ยหกสิบปีเป็นยุคของพระรหัสจักรที่อยู่ที่ราศีนี้นะฮะในทางจิตวิญญาณก็พูดเหมือนกันหมดเลยว่าจะมีการ ascension พลังงานลงมาเพื่อเปลี่ยนกลับด้านของพลังงานโลกนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นเองเนี่ยศาสตร์ทั้ง สามสี่ ศาสตร์เนี่ย ไม่ว่าจะฮวงจุ้ยโหราศาสตร์หรือจิตวิญญาณเนี่ยวันนี้องค์ความรู้มันตกผลึกทำให้เอ่อเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าจิตใจของคนหรือต้นกำเนิดของคนเนี่ย เอ่อณเวลาเกิดเราเนี่ย ดี เอ็น เอ ของเรา มีพลังงานอะไร ส่งผลให้เรามีพลังงานหยินเยอะหรือมีพลังงานหยางเยอะ แล้ววันนี้สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาได้แล้วนะครับว่าในจากวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยเรามีพลังงานอะไรเยอะแล้วเราจะต้องปรับสมดุลยังไงนะฮะซึ่งเรื่องของสมดุลพลังงานหยินกับหยางเนี่ยในโอกาสหน้าเนี่ยผมก็อาจจะเอามาเล่าให้ฟังแบบละเอียดมากขึ้นแต่วันนี้เองเนี่ยเราเราต้องบอกว่าพวกเราทุกคนควรจะมีเป้าหมายในเรื่องของการทำพลังงานหยินกับหยางภายในร่างกายเราให้เกิดความสมดุลเพื่ออะไรเพื่อจะชิป จิตของเราให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็หวังว่าความรู้ของคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆเพื่อนๆทุกคนนะที่พวกเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ยุควิไลยุคเก้านะฮะแล้วก็ยุคพระราชจักรที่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 จะเป็นยุคที่มีแต่ความสุขความรักความเมตตาไม่ลบลาฆ่าฟันกันแล้วก็หวังว่าในยุคนี้เองเนี่ยโลกเองก็จะปรับสมดุลให้ได้ดีขึ้นทำให้โลกนี้ไม่ถูกทำลายกันแบบในอดีตที่ผ่านมาครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ